เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือความจุอยู่เท่าไหร่ เราจะเช็คยังไงมาดูกัน สวัสดีครับ BBmac นะครับ คลิปนี้เราก็มาตรวจเช็คกันนะฮะว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือมิลลิแอมเท่าไหร่ในตัวเครื่อง นะครับ สังเกตจากตัว เครื่องตอนนี้เหลือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิแอม ซึ่งเหลือ น้อย มากในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ จริงๆของเราเนี่ย แบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าพันหกสิบสาม มิลลิแอมหายไปเยอะมากนะครับ หายไปเยอะมาก โอเค ตัวนี้ก็ถึงเวลาเปลี่ยนนะครับ ชาร์จยังไงก็ชาร์จไม่ขึ้น ชาร์จไม่เข้าเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ ว่ามันชาร์จไม่เข้ายังไง โอเคนะครับ ก็สังเกตจากตัววัดกระแส จริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยไฟเข้า ยี่สิบ โวลต์นะครับ แต่แอมป์ที่ได้เนี่ยในกรณีที่แบตเตอรี่ชาร์จเนี่ยมันควรจะประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ย ศูนย์จุดห้า เท่ากับเมนบอร์ด กินกระแสเท่านั้นเอง แต่ระบบชาร์จไม่ทำงาน นี่ก็เป็นวิธีการเช็คส่วนหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเสีย แบตเตอรี่ของเรามีปัญหา โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาทำการแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลยดีกว่า รุ่นนี้ก็จะต้องระมัดระวังเรื่องสายแพรนิดหนึ่ง ไม่งั้นขาดนะครับ สายแพร trackpad ขออนุญาตปิดเครื่องก่อนนะครับดีฟิลแตกด้วยนะครับ ตัวนี้ต้องระมัดระวังอย่างดี ระมัดระวังหน่อยครับ แล้วก็มา ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลย ใช้ พี ห้า นะครับ พี ห้า ก็เหมือนกับ เครื่องรุ่นอื่นๆทั่วไป โอเคนะครับ ประมาณนี้ โอ้ ตัวนี้ก็บุบ ตัวนี้น้องก็ใช้ น้องผู้หญิงใช้นะครับ สมบุกสมบันนิดหน่อย คุณพ่อบอก ถอดหมุดสองตัวนะครับ แล้วก็ ต้อง ค่อยๆออกนะครับ เห็นสายแพรตัวนี้ไหมครับ นี่ดึงมากไม่ได้นะเนี่ย ดึงมากขาดแน่นอน แล้วก็ค่อยๆสอดนิ้วลงไปนะครับ ปุ๊บ ปลดล็อกออก อันนี้น้ำยาละลายกาวนะครับ เวลาเราถอดบอร์ด หรือ ถอดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ต้องใช้น้ำยาช่วยละลายกาวซะหน่อย ไม่นานนะครับ ตัวนี้ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ เดินทางมาจากโคราช วางใจ BBmac Service ให้เราดูแลเครื่องให้นะครับ โอ้บอร์ดเล็กเท่านี้เองนะครับ คือ ไอแพด ดีๆ นั่นเอง ซี พี ยู อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะ ซี พี ยู ให้ดู ใช้เบอร์สามนะครับ นี่ครับ ตัวแค่นี้เองครับผม ไม่มีชุดระบายความร้อนใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเครื่องใช้เคส ตัวนี้เป็นตัวระบายความร้อน สังเกตเห็นไหมครับ เวลาบอร์ดก็จะประกบลงตรงนี้ ใช้ตัวนี้แหละ เป็นตัวระบายความร้อน ท่านผู้ชมก็จะสังเกตได้ว่าเวลาเราใช้งานมันก็จะอุ่นๆมันคือใช้ตัวนี้ระบายความร้อน แล้วก็เดี๋ยวผมใส่ตัวชุดระบายความร้อนให้ใหม่เพิ่มเติมเข้าไปจากของเดิมนิดหน่อยนะครับใช้ เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ อ่ะเรียบร้อย เราก็วางบอร์ดไว้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำการ เปลี่ยนแบตเตอรี่กันเลย สังเกตเห็นไหมครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ถ้าระบบชาร์จทำงาน ก่อนหน้านี้แบตเตอรี่ตัวนี้เสียนะครับจะไม่ทำงานก็คือจะกินกระแสอยู่ประมาณสัก ศูนย์จุด ห้า นั่นก็คือกระแสที่เมนบอร์ดกินกินกระแสไฟเฉยๆไม่มีการชาร์จใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะ เข้าไปดูในส่วนของค่ามิลลิแอมอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะได้กลับมาเท่าไหร่เรามาดูตรงค่า นี้ก่อน กำลังไฟ ของเดิมทีแรกตรงนี้จะ หนึ่งพันสามร้อย นี่ก็จะกลับมาประมาณ ห้าพันหกร้อย ก็จะทำให้แบตเตอรี่เครื่องนี้นะครับการใช้งานได้ดีขึ้นรอบชาร์จหนึ่งครั้งนะครับเงื่อนไขปกติก็คือไม่ขึ้น service หรือไม่ก็ขึ้น Replace Now นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตรงนี้มิลลิแอม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่ Macbook สิบสอง นิ้วปี สองพันสิบหก นะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าจากโคราชนะครับเดินทางมาไกลเลย เปลี่ยนแล้วรอรับได้เลย คลิปนี้ ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาการซ่อม macbook ซ่อมโน้ตบุ๊ก นะครับหรือ iMac ไอแพด ก็ฝากร้าน BBmac Service ด้วยมีสองสาขาสาขารังสิตนะครับสาขารามคำแหงแล้วก็จะมีเว็บไซต์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ต่างๆตามนี้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ ตามนี้นะครับสามารถแอดเข้ามาอยู่หน้าเว็บไซต์เปิดหน้าเว็บไซต์หน้าแรกเลยนะครับแล้วก็สแกนเข้ามา คลิปนี้ผมอานนท์ขอลาไปก่อนประมาณนี้สวัสดีครับ